หรือว่า หรือว่าเสือไม่ได้ซัก
พาใส่ลูกเจ้าไปซะละ
อ๋อ
อ่ะ เมื่อคืนนี้ป้าทำโปเสื้ออยู่เด้
เหรอคะ
เออ
อืม โออะไรคะ
โปเสื้อแขนยาวโปเสื้อแขนสั้น
โอ้
แต่ป้าที่บ้านไม่รู้รายละเอียดหลับก่อน
หลับแล้ว ไม่ดูอะไรเลยหลับแล้ว
สองทุ่มจะหลับแล้วบอก
ใช่ ไปถึงปุ๊บอาบน้ำนอนเลย
ป้าบ้านแกเป็นคนหลับเร็วเนาะ
ท่านได้อาบบ่แต่สองทุ่มนอน
ฮะ
ท่านได้อาบน้ำบ่
เขาหลับเร็วแต่เขาตื่นเร็ว
อาบ อ่าเอ่อป้าที่บ้านเลยตอนที่ป้าพูดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปยึดไมค์ลุงก่อนนะไปเอาไมค์กับลุงก่อนนะลุง
เออเขาหลับเร็วตื่นเร็ว ไม่ได้เงินเดือนสวเกิดปีหน้าสอง
ลุงกินข้าวอยู่ในตะครัวนั่นแหละป้าที่บ้านก็หัวถึงหมอนแล้ว
เพราะว่าผู้สูงผู้สูงวัยมันเยอะนะคะเจ็ดสิบ
นั่นแหละเจ้าเพิ่งไปถึงแล้วจะลงนอนหลับเลย
ค่ะ
น้ำ
อาบ
ก็ลงก็
ไม่อาบเลย
นายอาบอยู่
จะได้
อย่า
น้ำอ่ะ
กินลอยไปถึงบ้านค่อย
อสมนี่ก็งานเยอะนะ
ไป
งานเยอะนะ
ของเราไม่ได้นะสรุปแล้วเรียกว่าเป็นอะไรนะ
ไม่ได้กินตัวกินสาบ
จิตอาสา
เออ
สรุปแล้วเสือไม่ได้เงินเดือนเนาะ
ไม่ใช่
ไม่ได้เงินเดือนนะ เอฟ ซี อสม
เรียกว่าจิตอาสา
เป็นจิตอาสาไปเลยค่ะ
ไหนเงินเดือนอสมนะบอก
ใช่
แม่เสือบอกว่าไม่ได้แล้ว
เป็นจิตอาสาจะยังไม่ได้เงิน
มันยังไม่ได้
เอาเหรอ
หมอพิญยูก็บอกแต่แรกแล้วมันยังไม่ได้ง่ายนะ
อืมยังไม่ได้ง่าย
แต่มันจะได้นู่นนะที่ได้ตอนหมดอายุขัยนู่น
อ้าวแล้วคนที่เขามาทำก่อนทำไมเขาได้แล้วล่ะ
โอ้ยลุงเขาว่าบาปเขาเนาะ
อ่ะ
คนที่เขาเป็นมาก่อนทำไม
เออ
จะเบ้าบาปอะไร
เขาได้
ก็แล้วแต่
ก็บอกว่าหมดอายุไขว่าสั่งว่า
แล้วแต่สายอ่ะถ้าเป็นสายจิตอาสาจะยังไม่ได้
เอ้า หมด
ถ้าเป็นสายตรงถึงจะได้
หมด หมดอายุขัยตำแหน่งอสมไง
อ๋อก็แหมก็พูดให้มันชัดเจน
ไม่ถ้า
พวกเจ้าพวกเจ้าก็คิดให้มันดีๆเลย
หน่อย
ไม่ใช่
ดิคิดแต่เรื่อง
โอ้
เราเรา
อกุศลเว้ย
ลุงแหม
เราจะได้เมื่อมีอสมในหมู่บ้านเราอ่ะ ตุย
ถูกต้อง
ตุย
ได้รับตำแหน่ง
ตุย
อ๋อ
ศึกษาน้องเสือนะคะพี่แดงวันนี้
อ๋อคือตอนนี้เราเป็นตัวสำรอง
เออ
อ๋อจะไม่เป็นตัวจริง
เขาเรียกจิตอาสา
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามีใครแบบว่าลาลาลาไปก่อนเวลานั่นแหละจะได้เข้าไป
ลาไปก่อนใบเกษียณ
ไปตาย
ทีนี้อสมจำปาดงก็จะไม่เห็นหน้าเสือแล้ว
เพราะว่าเสือไปไหนคะ
ไม่ว่าง
อ๋อ
ร่วมกิจกรรมหน่อยเสือไม่ว่าง
มีคลิปแล้วดาด้าไปถ่ายอะไรมา
ถ่ายสวนป้าสวนผักนี่
โอ
เราจะมีสวนผลไม้แล้วนี่
้ย
เดี๋ยวฝนซาซานี่ค่อยก็จะไปทำภารกิจค่อยแล้วนี่
ดูดูในไลน์ยังว่าเขาให้ให้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าบอกว่าถ้าเฟิร์สปลูกก็ให้บอกป้าก็ให้ป้าไปพาไปปลูก
ในไลน์ก็ให้ซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาเห็นไหม
เออแกบอกว่าถ้าปลูกป้าจะบอกป้าด้วย เดี๋ยวป้าจะไปดู
งานเขาทะลุ
สมอนชาแนลสวัสดีแอนคนสวยดูให้ทุกช่องนะขอบคุณยายสมอนจ้า โอ้ยายสมอนทำสาย
เจสมอนอยู่ไม่ถึงห้านาทีนะเนี่ย
เออยายสมอนอยู่ไม่ถึงห้านาทีเธอเป็นคน
เออเขาเขาเพิ่งเพิ่งเม้น
ยายยาย
นี่แอนเพิ่งเม้นช่องเสือพาไปแล้วกระโดดไปช่องแอนแล้ว
นะ เหรอ
เออ
เออยายคิดถึงทุกคนนะคะ
พี่พารดีสวัสดีครับผมคุณนัทวันนะสมรสวัสดีครับ
ก็ ก็ ยายกลัวพวกเจ้าได้มีรายได้ไง
ปารดานะฮะคุณพี่ยงทองสุขนะฮะ
อ๋อยายกลัวพวกเรามีรายได้ยายต้องอยู่ถึงห้านาทีนะเนี่ยคอยคอยจับเวลายายแล้วเนี่ย
เออยายก็เลยไม่ดู
น้องเสือทำมาแล้วเหรอสุขสันต์วันเกิดนะน้องเอนขอบคุณครับที่ทำคลิปกับหนูค่ะ
คุณจันดีสวัสดีครับขอบคุณครับ
ก็เสือพาไปแล้วไปบอกแกบอกอย่าดูถึงห้านาทีนะ
คุณสุขสันต์วันเกิดนะเอนขอ ให้อ๋อจ้าพี่แมว
กลับไปเมื่อกี้ไปบอกแกแล้วแกก็เลยไม่ดู
ยายกลัวพวกเรามีรายได้ใช่ไหมยาย
อะไรนะคอมเมนต์มาอะไรนะเจสมรว่าไง
แกบอกคิดถึงทุกคนนะคะ
ไม่เชื่อ
สวัสดีคุณลุงด้วยจ้า
ไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่ออยาอยา
คุณกฤษดาสวัสดีครับผมขอบคุณครับ
ยายมองบอกคิดสวัสดีคุณลุงจ้า
อยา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 
โอ้ยอยากดูอยากดูอะไรนะใหม่ๆอ่ะของใหม่อ่ะ
อยากเห็นป้ายแดง
อยากเห็นป้ายแดงอ่ะ
จะได้นั่งไหมเนาะ
จะได้นั่งหรือเปล่านะ
มารับไปมุกดาหารหน่อยวะวันที่สิบสองเนี่ยสิบสามอ่ะ
เออใช่
มารับหน่อย
ยายสมอนมารับหน่อยเด้อวันที่สิบสองน่ะไปมุกดาหารสิบสองสิงหาเด้ออยากนั่งป้ายแดงนะจ้ะ
อยากนั่งป้ายแดง
เดี๋ยวช่วยค่าน้ำมันห้าร้อย
อืม
โอ้ถ้าอยากนั่งป้ายแดงโดนจับตั้งแต่ด่านแรกนู่นน่ะ
ดูให้ทุกคนเลยเออห้านาทีด้วย
ขอบคุณคุณอุไรวัน
บอกลุงด้วยว่ายายสมอนคิดถึง
สร้างอะไรนะที่เป็นห้องน้ำนะครับ
ไม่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 กองไว้ตรงนั้นแหละ
เพิ่ม ห้องน้ำเพิ่ม รองรับเวลาเรามีงาน
แอดคุณแม่สุขภาพแข็งแรงเร็วๆขอบพระคุณนะคะ
เข้า
คุณจันนีนะคะสวัสดีจ้า
เสร็จแล้วเราเช่ามาสามวันเนี่ยหลายหมื่น
ยายเดี๋ยวเอาไปให้ดู ยายจริงๆนะเนี่ย บอกให้ยายมารับนะเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีรถไฟเพราะเสือเสือจะเลยไปนู้นใช่ไหม
เดี๋ยวกลับบ้าน
เสือจะเลยไปมุกเลย
แม่แล้วก็เลยไปไปที่มุกเลย
ไม่เป็นไรถ้าไม่มีรถเดี๋ยวเรานั่งรถนี้ไปเลย
เออให้ยายสมรมาเอาป้ายแดงไปแล้วเลย
เดี๋ยวนะลองลองเดินไปกับวันนี้ ไปแล้วก็ไปลงนู้นเลย ตอนกลับก็กลับมากับเสือก็ได้
เออ
เออ
คุณ
ไม่ยากหรอก
คุณยายตันยงสวัสดีครับผมคุณสุขใจนะฮะ
การเดินทางสบายๆแล้วพวกเราคิด
ป้าอัมภัยคนลำพูนติดตามน้องเสือแล้วเจ้า
ยายยายบอกว่าเดี๋ยวเอาไปให้ดูขอบคุณคุณยายค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ยายสมอนแต่งหน้าในโทรศัพท์สวยใช่ค่ะ
ไม่โทรศัพท์สวย
ไม่รู้จะได้ป้ายขาวหรือยังวันนั้นน่ะอ๋อ คอยดูก่อนว่าจะได้ป้ายแดงหรือป้ายขาวจ้ะ ดีใจด้วยได้ยายเด้อ จ้ะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาชีวิตยายแล้ว
ขอบคุณคุณสิริพรแอปเปิลนะ
ยายจะได้ไม่ต้องลำบากแล้ว มีช่องก็ไม่ต้องขายหรอกยายทำทำไปเถอะ
โอ้ทำไปให้
อืมไม่ต้องไปขายช่องขายอะไรหรอกทำทำเก็บไว้
ให้ลงวันละคลิปสองคลิปอะไรก็ลงไปกินข้าวไปเดินเล่นไม่ต้องไปถ่ายใคร
เออ ลูกก็มีเงินเดือนให้กินได้ใช้
ไม่ต้องแปดนาทีก็ได้
ไม่ลำบากแล้ว
สองนาทีสามนาทีลงก็ลงไป
ก็เลิกทำไปเล ย
ก็ออกมาแล้วเดือยเป่าแล้วจะได้ป้ายขาวหรือเปล่าคะนะ
ไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าเกิดทำไม่มีรายได้
ยายสมรสวัสดีแอดมินทุกคนค่ะคุณสมรสวัสดีจ้า
ทำไม่มีรายได้ทำไปเพื่อ
คุณพัฒพรสวัสดีครับสมาชิกช่อง
อ่าเพราะว่าลูกสาวยายสมรเก่งนะคะเก่งภาษาจีน
พัฒพร
จีนกลาง นะคะก็ไปต่างประเทศเนาะ ก็ใช้ภาษาจีนกลางในการ ดำรงชีวิตนะคะแล้วก็สร้างอาชีพ นะคะ นี่ถ้าเป็นเขาเรียกว่าภาษาทะเลเราเรียกว่าฟันอี้ ฟันอี้ก็คือเป็นคนผู้แปลภาษา นะคะภาษาจีนก็เรียกว่าฟันอี้ เขียนป๋อหยี่ก็คือพูดภาษาจีน นะ ไทย เอ่ออะไรนะ จงเหวินหยี่จงเหวินหยี่นะคะก็คิดถึงลุงนั่นแหละจึงทำอยู่ค่ะอ๋อจากดีจ้ายาย อ่า งานองค์ปู่มาไหม งานองค์ปู่ยายก็มานะอืม เพราะว่ายายเป็นยายก็ มาร่วมงานเนาะ ยายจันหนุนพี่คูณสวัสดีจ้าคุณยายนะคะ คิดว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันนะ
ใช่ผมจบให้
คิดว่าวันนี้เราจะได้รำไหมปุ๊ ปุ๊วันนี้คิดว่าเราจะได้รำไหม
โอ้ยรับตากแดดทุกอย่างยังรับรับตากฝนก็รับเลยเนาะ
อืม
มันเป็น มันจะเป็นเกียรติประวัติไปเลย
เหยียดประวัติไปเลยใช่ไหมคะ ยายสมรบอกว่างานปู่ไม่พลาดอยู่แล้วจ้า
โอ้ยอย่ามานะยาเดี๋ยวค่อยไปอยู่นะ
อ๋อ ยายถ้ายายมาลุงแกไม่อยู่ เอ้าลุงไม่อยู่ยังไงก็ลุงเป็นเจ้าภาพใหญ่ลุงจะไม่อยู่ยังไงคะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ถ้ายายมาก็ไม่อยู่
ยายสมรเอ้ยลุง นะ ยายมาลุงไม่อยู่
ลุงจะหนีไปเที่ยวเชียงใหม่
ลุงจะหนี ลุงให้กำลังใจยายหน่อยเลยลุง
ยายเป็นอะไรอ่ะ ยายป่วยเป็นอะไรเหรอ
ยาย ยายป่วยบอก ถึงให้กำลังใจยายอ่ะ
อืม
ลุงจะถามยายอยู่เนี่ย เออ
ยายป่วยเป็นโรคอะไรหรือ
ยายป่วยเป็นโรคขาดความอบอุ่น
โอ้โห
อ้าวทำไมกล้องลุงส่องไปตรงนู้นนะส่องไฟ
ดาด้าไปอ่านกล้องลุงให้หน่อย
อ๋อยายไม่ได้เป็นไรหรอกลุงก็ยายคิดถึงอยู่คนเดียวเหงาค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ญาติพี่น้องรอบบ้านเลยบอกเหงา
เออ บ้านหลังเบลเลอร์เบล่ามันคิดถึงคนไม่มีบ้านบ่เจ้า
หันซ้ายหันขวาหันหลังเจอบ้านญาติพี่น้อง
เออ
ต้อง
เหรอ
เออ
ก็ที่เขามาอยู่นี่แหละเขาไม่มีบ้านสักคนนะเขามาอยู่นี่
อ๋อ จ้าเออเอายายเอ้ย
เวงมีบ้านหลังเบลเลอร์เบล่ามาคิดถึงคนนั้นคนนี้
เออยายนี่เนาะ
โอ้
อืมรถก็มีขับใหม่
ใช่รถกับป้ายแดงนั่นน่ะดูน่ะมาแบ่งคนอื่นเขาบ้างดิ
เออ ล้านแปดนะลุง
ล้านแปดเป็นหนี้
เงินสดล้านแปดเลยนะ
เป็นหนี้หัวโตเลยทีอย่างนั้นน่ะ
ไม่ซื้อสด
เขาซื้อเงินสดนะลุง
ซื้อเงินสดเลยเหรอ
จ้าลูกสาวซื้อเงินสดแล้ว
เออ
โอ้โห
มาจ่ายให้
สวัสดีครับแม่ยาย
<laughs> โอ้โหเปลี่ยนทันทีเลยเนาะ
โอ้
โอ้
ยเขาก็จ่ายสดๆเลยลุง
สวัสดีครับแม่ยายสวัสดีครับลูกเขยนี่นะครับ
เปลี่ยนเสียง ได้คลิปแล้วนะก็ถ่ายจากหน้าจอก็ได้คลิปฟังแล้วยายสมร
เออ ยายอย่าลืมถ่ายคลิปจากหน้าจอเลยนะยายนะ
ไม่พลาดอยู่แล้วเดี๋ยวเขาถ่ายตั้งนานแล้ว
อืม
คุณพร้อมพันธ์สวัสดีค่ะ
ลูกเขยอยู่นี่นะ
เปลี่ยนเลยอะเปลี่ยนคำพูดเลยเมื่อกี้ เอาครูโรงเรียนบ้านหนองใสสวัสดียาย
แหมซื้อสดล้านแปดเลยเหรอ
ซื้อสดเลยก็เงินลูกสาวให้ไงลุง
สมรด้วยนะสวัสดีคุณตอง
คุณสมบูรณ์โอ้โหเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเลยอ่านไม่ออกค่ะ
ยายบอกว่าสวัสดีค่ะคุณลุง วันนี้คุณยายสมรโดนลุงแซวทั้งวันแน่ๆเลยครับ
แพงกว่ารถตู้เขาอีกล้านแปด
อืม
ไหนบอกอยากอยากได้ภาพแตกต่างไงมาเอาทำไมตรงนี้
ยายเอ้ยอย่าอยู่ใกล้ป้าดาเด้อป้าดาเป็นจะหยุมหัวเจ้าเด้อ
คิดถึงยายสมรนะคะจ้าคิดถึงเหมือนกันนะคะ
ฮะ มันเปียก
ยายสมรแกไม่ลำบากแล้วค่ะ เอฟ ซี แกสบายแล้ว
ไม่เข้าใจ
มีลูกอยู่ต่างประเทศมีส่งโรงเรียน
เออ
มีติดมีติด
ใกล้จะก้าวอยู่ใกล้แกเนาะหนึ่งสองแกก็
เปิดข้าง
action แล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยวยายจัดให้
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ